ผู้สูงอายุล่าสุดเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดใครมีสิบสามข้อนี้ครบได้เงิน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทดูเลยตัวคุณได้ไหม เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับใครที่มีสิบสามข้อนี้ครบครับคุณได้เงิน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทอย่างแน่นอนเงินนี้เนี่ยจะได้ครบก็ต่อเมื่อคุณผ่านทั้งสิบสามข้อในคลิปนี้นะครับมาดูกันว่าเป็นคุณหรือเปล่าครับซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ผู้สูงอายุที่มาดูคลิปนี้หรือเป็นผู้ดูแลที่มาดูคลิปนี้นะครับสำหรับ ตรงนี้เนี่ยเงินตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับคุณทั้งสิ้นครับเริ่มต้นครับที่ข้อที่หนึ่งครับหากคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินโดยผ่านทุกอย่างไม่ว่าจะลงทะเบียนคุณสมบัติตรวจแล้วผ่านอุทธรณ์ผลผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันตนผ่านเนี่ยคุณจะได้อย่างแน่นอนครับอันนี้คือในส่วนนี้ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับสำหรับกลุ่ม นี้นั่นเองครับ หากคุณผ่านกลุ่มนี้ข้อที่หนึ่งก็สบายๆได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ข้อที่สองครับหากคุณไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ไม่ว่าจะอยู่กลุ่ม ที่ทำผิดกฎนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ทำผิดกฎ โดยร้านค้าก็จะโดนเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่และไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎ ซึ่งกลุ่มตรงนี้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับก็จะเป็นพวกแลกเงินนะครับแลกเงินสดซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อนะ หรือ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐเนี่ยไม่อนุญาตให้ทำนะครับตรงนี้เนี่ยโดนกันหลายท่านแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะโดนในกรณีนี้เนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้คุณเช็คให้ดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยพอทำผิดกฎปุ๊บยุ่งวุ่นวายแน่นอนนะครับดังนั้นต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับและไม่อยู่ในกลุ่มที่ทำผิดกฎ ก็จะรอดในกรณีนี้อย่างแน่นอนครับ อันนี้คือข้อที่สองครับไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่และไม่อยู่ในกลุ่มที่ ทำผิดกฎนะครับ อันนี้คือข้อที่สอง ข้อหนึ่ง สองนี่มีผลเชื่อมถึงกันนะเพราะหากว่าคุณทำผิดกฎเนี่ยสิทธิบัตรสวัสดิการคุณจะโดนยกเลิกไป ต่อไปครับข้อที่สามครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี สำหรับค่าไฟฟรีเนี่ยตรงนี้ต้องไปลงทะเบียนด้วยนะครับหากคุณไม่ลงทะเบียนค่าไฟฟรีต้องไปลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนค่าไฟฟรีแล้วคุณจะได้สิทธิค่าไฟฟรีครับสามร้อยสิบห้าบาทเมื่อวันที่ค่าน้ำค่าไฟบินออกมานะ ดังนั้นครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่เนี่ย ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินนะครับตรงนี้เนี่ย คุณ จะต้องเช็คให้ดีครับว่าตัวคุณมีการ จัดการ หรือยังนะครับในส่วนของ เรื่องของค่าไฟฟรีไปลงทะเบียนหรือยังถ้ายังไม่ลงทะเบียนพิมพ์บอกมาได้ครับว่าต้องการลงทะเบียนค่าไฟฟรีเดี๋ยวผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้นะครับ บางคนอาจจะได้ตอบเร็วนะครับบางคนอาจจะได้ตอบนะครับรีบพิมพ์มาแล้วกันจะตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่ตอบได้นะขอบคุณครับอันนี้ได้สามร้อยสิบห้านะครับ ข้อที่สี่ครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีก็จะได้ค่าน้ำฟรีด้วยตรงนี้สูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเราไปกันรวดเร็วเลยเมื่อค่าน้ำฟรีได้หนึ่งร้อยบาทก็ในกรณีถ้าเร็วไปบอกด้วยนะครับจะได้ลดให้ช้าลงแต่พยายามจะพูดให้เร็วที่สุดนะครับค่าน้ำฟรีก็จะได้หนึ่งร้อยบาทแต่ต้องใช้ไฟค่าน้ำกับค่าไฟเนี่ยต้องใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าถึงจะได้สิทธิประโยชน์นะครับและต้องไปลงทะเบียนด้วยสำหรับค่าน้ำค่าไฟถ้ายังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำก็ต้องไปลงทะเบียนค่าน้ำเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อที่สี่ครับ เดี๋ยวผมจะมีสรุปให้นะครับในท้ายคลิปว่าเงินทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้พูดมานะครับมันรวมกันเป็นตามยอดที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ามีเงินอะไรบ้างนะแล้วทำไงให้คุณได้ครบทุกเงินนะครับโอเค ดูไปเรื่อยๆให้จบนะ ข้อที่ห้าครับ เป็นผู้สูงอายุในกลุ่มบัตรสวัสดิการงานที่เป็นผู้พิการก็จะ ได้เพิ่มนะครับตรงนี้สองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยในกรณีนี้นะครับสำหรับในเงิน ผู้สูงอายุในกลุ่มของ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตรงนี้ในเดือนพฤศจิกาก็จะได้ในวันที่ยี่สิบ นะครับยี่สิบพฤศจิกายนนะครับ โอเค ข้อที่หกนะครับได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุและผ่านก็จะได้เบี้ยผู้สูงอายุ สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุจะได้วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ โดยสูงสุดก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะ รายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ละโครงการให้หมดนะซึ่งสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนใครยังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนได้เลยนะหลายๆท่านพิมพ์มาสอบถามกันใต้คอมเมนต์เยอะครับว่าลงทะเบียนได้ตอนไหนผมบอกเลยว่าลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่สิทธิ์คุณเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอายุของคุณเมื่ออายุคุณถึงหกสิบเมื่อไหร่ก็ถึงจะได้ นะครับนะเราจะเป็นตามนี้ดังนั้นยังไม่เคยลงทะเบียนต้องไปเคยลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับใครไม่เคยลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียน รับเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยจะได้พันหนึ่งสูงสุดครับนี่ข้อที่หก ข้อที่เจ็ดครับเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยคนพิการครับอันนี้คือเงินอีกโครงการหนึ่งชื่อว่าเบี้ยความพิการ สำหรับผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุ ก็จะได้เบี้ยความพิการอีกแปดร้อยบาทนะครับตรงนี้ถ้ายังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนรับแปดร้อยตรงนี้ได้ครับ อันนี้คือข้อที่เจ็ดครับ ต่อไปข้อที่แปดครับเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรครับหากว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีบุตรคุณสามารถรับเงินอุดหนุนบุตรได้นะครับเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเป็นจำนวนหกร้อยบาท ซึ่งจะได้ในวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับดังนั้นเนี่ยยังไม่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรไปลงทะเบียนได้เลยนะสำคัญมากๆครับ ข้อที่ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเอาไปลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างที่ต้องผ่านเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะครับจะสรุปให้ผ่านให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะข้อเก้าเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยก็มีการเปิดให้ มีการลงทะเบียนเหมือนกันนะครับซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรจะได้ในสิ้นเดือนนะครับก็ ปกติแล้วนะครับใน ถ้าเป็น ในเดือนของพฤศจิกานะครับปกติต้องได้ทุกวันสิ้นเดือนแต่อันนี้เนี่ยถ้าเป็นพฤศจิกาเสาร์อาทิตย์นะครับตรงเสาร์อาทิตย์ตรงกับวัน เสาร์อาทิตย์ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับนะต้องต้องให้วันศุกร์นะครับก็ได้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาตรงนี้ได้เร็วหน่อย อันนี้ได้สูงสุด สามพัน บาทนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์บุตร นะแต่ต้องเป็นผู้ประกันตนเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดกันมาตราสามสิบสาม นะครับแล้วก็มาตราสามสิบเก้านะโอเค จ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนภายในสามปีนะอันนี้ข้อที่เก้า ต้องไปลงทะเบียนครับเงินสงเคราะห์บุตรเหมือนกันเมื่อกี้มันเงินอุดหนุนบุตรก็ต้องไปลงทะเบียนนะหากคุณจะลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรพิมพ์บอกมานะว่าเงินอุดหนุนบุตร หากว่าตอนลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรพิมพ์บอกมาว่าลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรได้สูงสุด สามพัน นะครับมา พิมพ์บอกมาผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้ครับ นี่คือข้อที่เก้า ข้อที่สิบครับได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับประจำปีงบประมาณสองห้าหกแปด นะจะโอนให้อันนี้สำหรับกลุ่มที่รีเจ็คนะครับคือไม่ได้รับเงินในวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนะครับ จำนวนแปดร้อยบาท แล้วก็ไม่ได้รับเงินในวันที่ยี่สิบสี่ตุลา สองห้าหกแปดนะครับจะได้แปดร้อยตรงนี้สำหรับกลุ่มรีเจ็ค ก็ อันนี้เนี่ยกลุ่มนี้ต้องเป็นคนที่ไม่เคยรับเงินเท่านั้นกลุ่มนี้เขาเป็นให้เงิน หนึ่งร้อยบาทจำนวนแปดเดือนนั่นเองนะครับก็จะได้ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสำหรับกลุ่มนี้อีกแปดร้อยนะครับ อันนี้วันที่สิบ อ่าข้อที่สิบ ข้อที่สิบเอ็ดครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐยังเปิดใช้งานในปัจจุบันโครงการทุกโครงการที่พูดมาทั้งหมด บัญชีคุณต้องเปิดใช้งานครับเพื่อจะพร้อมรับเงินในทุกโครงการเลย นะ ตรงนี้คุณต้องจำไม่ได้ครับบัญชีที่คุณให้ไว้แต่ละโครงการคือบัญชีอะไรบ้างแนะนำว่าเอาเป็นบัญชีเดียวกันเวลาเงินเข้าจะได้เข้าที่เดียวเลยจะได้รวมๆกันนะครับเป็นเงินถ้าคุณได้สูงสุดจะได้ตามยอดที่ผมบอกนะครับโอ้เดือนเดือนหนึ่งก็ผมว่าเยอะเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะครับในส่วนของเงินต่างๆที่ได้เข้ามานะข้อที่สิบเอ็ดครับ ข้อที่สิบสองครับคุณจะได้เงินแปดร้อยห้าสิบบาทครับเป็นเดือนพฤศจิกายนสำหรับคนละครึ่งพัดกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเป็นเงินเพิ่มให้เลยนะครับเพิ่มเปล่าแปดร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินเดียวกับสามร้อยบาทที่คุณซื้อสินค้า นะก็จะได้แปดร้อยห้าสิบบาทอันนี้ได้วันที่หนึ่งเลยนะหนึ่งพฤศจิกาเลยครับ โดยอันนี้เนี่ยให้สองเดือนนะครับทั้งหมดเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้เดือนพฤศจิกากับธันวานะครับพฤศจิกาแปดร้อยห้าสิบธันวาแปดร้อยห้าสิบรวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับนี่ก็เพิ่มอีกแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ข้อสิบสามครับคุณต้องรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่คุณได้เข้าที่ต่างกันครับบางเงินเนี่ยเข้าเป็นรูปแบบในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าในบัตรสวัสดิการบางเงินนะครับเข้าเป็นเงินสดนะครับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน เงินผู้สูงอายุเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยก็โอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน นะแต่ละอันเนี่ยก็จะต้องทำในจุด ที่มีการกำหนดเอาไว้นะครับ เข้าในที่ที่ต่างกันมากๆดังนั้นเนี่ยเงินมันก็จะจ่ายนะครับ เงินอุดหนุนบุตรเงินสงเคราะห์บุตรก็จะเข้าในบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐครับ นี่สิบสามข้อถ้าคุณผ่านครบครับก็รับไปเลยครับมาเริ่มต้นครับวันที่หนึ่งของทุกเดือนคุณจะได้สามร้อยบาทตรงนี้เนี่ยคุณจะได้แปดร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับเท่ากับสามร้อยบวกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นเนี่ยคุณจะได้ก๊าซหุงต้มครับแปดสิบบาทต่อสามเดือนครับหากคุณตุลายังไม่ได้ใช้แปดสิบบาทนี้ยังอยู่ในถึงพฤศจิกาด้วย จากนั้นครับเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนนะครับผ่านเดินทางผ่านขสมกบขส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ แอล ได้หมด นะ แล้วก็วันที่สิบแปดของทุกเดือนครับวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกนั่นเองก็จะได้สิทธิค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท นะครับค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ตัวอย่างดังนี้ครับค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทได้ใช้น้ำได้ใช้ไฟฟรีค่าไฟเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือค่าน้ำใช้น้ำเกินไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ส่วนลดหนึ่งร้อยค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยได้ใช้น้ำฟรีใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินเพิ่มอีกสองร้อยบาทโอนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะเดี๋ยวผมสรุปวันให้นะครับมีพูดเปรียบเทียบให้เห็นภาพด้วยนะครับบวกให้เห็นเลยเดี๋ยวเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ก็ได้สูงสุด หนึ่งพัน บาทสำหรับเก้าสิบปีขึ้นไปนะครับแปดสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย หกสิบ หกสิบเก้า หกร้อยบาท นะตัวอย่างก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับคุณดูเอาละกันนะตัวอย่างครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการได้อีกแปดร้อยครับผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับเบี้ยความพิการจำนวนแปดร้อยนะครับ จริงๆมีกลุ่มได้พันหนึ่งด้วยแต่ในคลิปนี้เราพูดผู้สูงอายุนะครับ ก็เลยพูดเท่านี้เงินอุดหนุนบุตรครับมาไปไวๆนะครับอุดหนุนเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปีนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยนะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับก็จะได้หกร้อยบาท นะครับโอเคตรงนี้ต้องไปลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรนะครับหกร้อยบาท ที่ผมบอกอันนี้จะได้วันที่สิบพฤศจิกา เงินสงเคราะห์บุตรนะครับที่ผมบอกได้สิ้นเดือนครับก็คือได้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาที่ผมบอกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้สำหรับคนที่มีมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้า แต่ต้องจ่ายเงินสมทบนะครับผู้ปกครองเนี่ยต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่าสองเดือนภายในสามปีต้องมีบุตรตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงอายุหกปี มีบุตรหนึ่งคนเนี่ยได้บุตรหนึ่งคนได้ หนึ่งพัน บุตรสองคนคือบุตรต่อหนึ่งคนได้ หนึ่งพัน ถ้ามีบุตรสองคนมีลูกสองคนก็ได้ สองพัน แล้วก็มีบุตรสามคนได้ สามพัน บุตรที่นี้ก็คือต้องอายุตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงอายุหกปีเต็มถ้าเกินหกปีเนี่ยจะไม่ได้นะครับแล้วได้สูงสุดคือแค่สามคน นั่นเองนะก็คือสูงสุดคือ สามพัน บาทเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเงินสงเคราะห์บุตรนะครับต่อไปครับเราไปในส่วนของรายการต่อไปก็คือได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับอันนี้คือหนึ่งร้อยบาทแปดเดือนที่ผมบอกแต่อันนี้คือกลุ่ม reject ครับคือกลุ่มที่ไม่รับเงิน ใน ช่วงเดือนกันยา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยานะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ตุลาเนี่ยไม่ได้เงินก็จะได้เงินในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกนะพฤศจิกายนหกแปดแทนนะครับ สำหรับคนที่จะได้เงินตรงนี้เนี่ยนอกจากไม่รับเงินในวันที่ที่กล่าวมาแล้วก็คือ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนหนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์แปดนะครับก็จะโอนวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปด คุณต้องทำพร้อมเพย์ครับกับบัตรประชาชนนะให้เสร็จสิ้นครับก็คือก่อนวันที่ สิบเก้าพฤศจิกายนครับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนวันสุดท้าย หากไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะให้ยื่นหนังสือภายในหกพฤศจิกายนหกแปด นะครับจึงจะได้รับเงินนะโอเคนี่ก็แปดร้อยบาท นะครับ อันนี้ก็เป็นตามนี้เลย แล้วก็มีได้เงินแปดร้อยห้าสิบบาทก็สำหรับในเดือนพฤศจิกายนคนละครึ่งพัดนะครับในกลุ่มบัตรสวัสดิการรัฐเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการรัฐก็จะเป็นเพิ่มกำลังซื้อครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้เนี่ยให้เติมให้สองเดือน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็แปดร้อยห้าสิบบาทสองเดือน ก็ในเดือนพฤศจิกาครับได้แปดร้อยห้าสิบบาทก็เลยได้เพิ่มตรงนี้ไปแปดร้อยห้าสิบบาทครับมาสรุปกันครับเงินที่คุณได้ทั้งหมดครับในตลอดทั้งคลิปนี้ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ว่าคุณได้เท่าไหร่ครับสูงสุดเนี่ยที่ผมบอกครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ในเดือนพฤศจิกายนนะผมย่อเป็นพอยแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะใส่วันที่นะครับในแต่ละเงิน นะ ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ครับอ่าอย่างสามร้อยแปดสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้คือเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้วันที่หนึ่งพฤศจิการวมถึงนะครับใส่ไปด้วยเลยแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นเงินที่คุณจะได้วันที่หนึ่งเหมือนกันก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นกลุ่มคนละครึ่งพัดนะครับ แล้วก็สามร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยเนี่ยคือค่าน้ำกับค่าไฟนะครับสามร้อยสิบห้าค่าไฟหนึ่งร้อยค่าน้ำ วันที่สิบแปดของเดือนครับคือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกนั่นเอง ค่าไฟบางคนออกสิบเจ็ดบางคนออกสิบเก้านะครับบางคนออกสิบแปด สองร้อยบาทเป็นเงิน ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับจะได้วันที่ปกติต้องได้วันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนะยี่สิบพฤศจิกายน นะ ยี่สิบพฤศจิกายน แล้วก็ ต่อไปนะครับจำนวน อ่านี่ยี่สิบนะครับต่อไปก็คือ เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับแปดร้อยบาทนะเป็นเงินเบี้ยความพิการนะครับได้วันที่สิบพฤศจิกายนเหมือนกัน หกร้อยบาทเป็นเงินอุดหนุนบุตรนะครับวันที่สิบพฤศจิกายนเหมือนกัน แล้วก็ สามพัน บาทเป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะครับวันที่ยี่สิบแปด นะยี่สิบแปด พฤศจิกายน ตรงนี้เนี่ยใครยังไม่ลงทะเบียนในโครงการไหนรีบไปลงทะเบียนนะพิมพ์ชื่อโครงการมาแต่ละโครงการได้ ผมจะได้ให้คุณไปลงทะเบียนนะเราจะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ย อันนี้ยี่สิบแปดนะผมเขียนให้ชัดๆดีกว่า ยี่สิบ ยี่สิบแปดโอเค แล้วก็ แปดร้อยบาทเป็นเงินที่ผู้สูงอายุสำหรับโครงการพิเศษครับสำหรับกลุ่มที่ไม่รับเงินก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยแปดร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทแปดเดือนอันนี้ได้วันที่ยี่สิบสี่ นะยี่สิบสี่ นะครับ ยี่ สิบ สี่ พฤศจิกายนนะครับอ่ะก็จะเป็นตามนี้เลยครับเงินได้ตามวันเหล่านี้แล้วสรุปเลยก็คือตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณได้สูงสุดครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท นะตามเนี้ย ที่ผมได้วาดให้ดู แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทส่วนในยอดตรงนี้ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า คือเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุที่ได้น้อยลง นะตรงนี้ได้ หนึ่งพัน ใช่ไหมถ้าเบี้ยผู้สูงได้แปดร้อยก็ได้ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถ้าเบี้ยผู้สูงได้เจ็ดร้อยก็ได้ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถ้าเบี้ยผู้สูงได้หกร้อยก็ได้ แปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ในโครงการไหนก็หักลบไปแต่ละโครงการนะเพราะว่านี้เนี่ยผมเอาสูงสุด ที่คุณจะได้รับนะครับทุกโครงการก็คือแบบนี้อันนี้ยังไม่รวมนะครับอันนี้คือผมไม่ได้รวมคนละครึ่งนะครับ ถ้าเกิดได้คนละครึ่งเนี่ยมันก็จะไม่ได้บัตรสวัสดิการอันนั้นก็ว่ากันไปแต่อันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงตรงนี้คือที่คุณจะได้ทั้งหมดคือแบบนี้นะเนี่ยนี่คือสูงสุดครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ในคลิปนี้โอเคยินดีทุกท่านที่รับเงินด้วยสัปดาห์นี้ก็มาฝากทุกท่านนะครับ สงสัยในส่วนไหนในโครงการไหนอยากลงทะเบียนในโครงการอะไรพิมพ์บอกกันได้